มรรยาทชาวพุทธ วันที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2517 รัฐมนตรีและคุณหญิงพร้อมด้วยญาติมิตรและผู้ติดตามได้เดินทางจากกรุงเทพ มาทำบุญถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ที่วัดป่ามะม่วง เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบลงมัคคนายกก็นำกล่าวถวายข้าวพระพุทธ และถวายสังฆทานตามลำดับ พระสงฆ์ฉันภัตตาหารที่เจ้าภาพช่วยกันประเคน ท่านพระครูเพียงแต่นั่งพิจารณาอาหารเหมือนเช่นเคย ท่านเคยชินซะแล้วกับการฉันเช้าเพียงมื้อเดียว บังเอิญเจ้าภาพลุกออกไปเดินชมวัดหลังจากประเคนภัตตาหารแล้ว จึงไม่มีผู้ใดมานั่งคะยั้นคะยอให้ท่านฉันเช่นทุกครั้ง ที่มีผู้มาถวายเพล กระทั่งพระฉันเสร็จรัฐมนตรีและคุณหญิงก็ยังไม่กลับเข้ามา ญาติมิตรผู้ติดตามต้องช่วยกันประเคนจตุปัจจัยไทยธรรม หลังจากนั้น พระสงฆ์ยถาสัพพี โดยที่เจ้าภาพไม่ได้กรวดน้ำและรับพร เพราะมัวไปเดินชมวัดกันเพลิน ส่วนพวกที่ยังอยู่บนศาลาก็พากันนั่งประนมมือคุยกันประจ้อประแจ อย่างคนที่ไม่รู้จักกาลเทศะ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงนึกตำหนิในใจว่าไม่ได้เรื่องพอๆกัน ทั้งผู้นำและผู้ตาม แล้วก็เลยคิดไปถึงคนส่วนใหญ่ในสังคมยุคนี้ ว่าต่างพากันเหินห่างศาสนาออกไปทุกที แต่จะว่าคฤหัสถ์ข้างเดียวก็ไม่ถูกนัก เพราะพระสงฆ์องค์เจ้าเองก็มีส่วนทำให้คนไม่เลื่อมใสศรัทธาเท่าที่ควร ส่วนคนที่มีศรัทธาปสาทะซึ่งพอจะหลงเหลืออยู่บ้างก็กลับขาดความรู้ความเข้าใจที่แท้จริง เช่นรัฐมนตรีและคุณหญิงคู่นี้ ที่อุตส่าห์ดั้นด้นมาทำบุญแต่กลับไม่ได้บุญเพราะมัวไปเดินชมนกชมไม้กันเสีย ท่านพระครูตัดสินใจแล้วว่าท่านจะต้องผ่าตัด คนเป็นรัฐมนตรีด้วยการฝึกให้เขาได้รู้จักกับสิ่งที่ถูกต้องเสียบ้าง ไม่ใช่รู้แต่สิ่งที่ถูกใจเท่านั้น บุคคลทั้งสองกลับมานั่งในศาลาอีกครั้งเมื่อพระให้พรจบพอดี สงฆ์รูปอื่นๆก็กราบพระพุทธรูปแล้วก็ลุกออกไป คงเหลือแต่ท่านพระครูรูปเดียว ขอเชิญรับประทานอาหารกันก่อน ประเดี๋ยวอาตมาจะเทศนอกธรรมาสน์ให้ฟัง ท่านเชื้อเชิญพวกเขา เพราะคนที่จะฟังเทศรู้เรื่องดีนั้นต้องให้ท้องอิ่มเสียก่อน วันนี้หลวงพ่อไม่มีธุระไปไหนหรอครับ รัฐมนตรีถาม บ่ายสองอาตมาจะต้องไปงานเผาศพคนรู้จัก ท่านตอบ ที่ไหนครับหลวงพ่อ ที่จังหวัดแต่ยังไม่รู้เลยว่าวัดไหน คงต้องไปที่บ้านเขาก่อน ตอนแรกเห็นว่าจะเอาศพมาไว้ที่วัดนี้ แล้วยังไงถึงเปลี่ยนใจเสียก็ไม่ทราบ ท่านหมายถึงศพของเจ๊นวลศรี เขาไม่ได้เรียนให้หลวงพ่อทราบหรอครับ รัฐมนตรีนึกตำหนิเจ้าภาพ เขาคงยุ่งกระมัง พอดีอาตมาไม่ได้สนิทกับเจ้าภาพเขาเท่าไร แต่กับคนตายคุ้นเคยกัน ก็เลยต้องไปเผาเขาหน่อย ท่านตอบเป็นกลางๆ เมื่อคณะของรัฐมนตรีรับประทานอาหารกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านพระครูจึงเริ่มต้นเทศ กับข้าววัดป่ามะม่วงรสชาติเป็นอย่างไรบ้าง พอจะทานกันได้หรือเปล่า ท่านอารัมภบท อาหารคาวหวานมื้อนี้ก็เป็นฝีมือของแม่ครัววัดป่ามะม่วง เจ้าภาพเพียงแต่เอาเงินมาจ่ายตามราคาที่ซื้อของมา ซึ่งคนจ่ายกับข้าวเขาจะจดรายการมาให้อย่างละเอียดว่าได้จ่ายอะไรไปบ้าง ส่วนปัจจัยไทยธรรมเจ้าภาพเตรียมมาเอง อร่อยมากค่ะหลวงพ่อ คุณหญิงตอบ เธอก็นึกไม่ถึงว่าอาหารวัดบ้านนอกจะอร่อยถึงปานนี้ จะว่าเป็นเพราะกำลังหิวก็ไม่ใช่ เพราะอาหารบางอย่างต่อให้หิวอย่างไรก็ยังรู้สึกว่ามันไม่อร่อยอยู่นั่นเอง ถ้าอย่างนั้นก็มาทานบ่อยๆนะ ใครทานข้าววัดนี้แล้วรวยทุกคน บรรดาคณะผู้ติดตามพากันหัวเราะคิกคักด้วยรู้สึกขำ อ้าว อย่าหัวเราะนะ นี่อาตมาพูดจริงๆไม่ได้พูดเล่น ใครมาทานข้าววัดนี้กลับไปรวยทุกคน คุณหญิงซึ่งรวยอยู่แล้วแต่อยากรวยให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ จึงว่า ถ้าอย่างนั้นดิฉันเห็นจะต้องมาถวายเพลอีกแล้วล่ะค่ะ ภรรยาหมายเลขหนึ่งของรัฐมนตรีคิด ลงทุนเพื่อหวังกำไร ไม่ต้องมาถวายเพลก็ได้ ถ้าอยากจะทานอาหารวัดป่ามะม่วงก็เชิญได้ทุกเวลา อาตมาสั่งพวกแม่ครัวเขาไว้ว่า ให้ทำสุดฝีมือทุกวัน กับข้าววัดนี้ก็เลยอร่อยทุกวัน คุณหญิงอยากรู้เคล็ดลับไหม ในการทำอาหารอร่อยน่ะ อาตมาจะบอกให้ อยากค่ะ คุณหญิงตอบ บรรดาผู้ติดตามเป็นสตรีก็พากันอยากรู้ ท่านพระครูจึงบอกเคล็ดลับว่าการจะทำอาหารให้อร่อยจะต้องตั้งสติให้ดี ทำใจให้ปลอดโปร่ง ถ้าใจดีสัอย่างเดียวอะไรอะไรก็ดีหมด การทำกับข้าวก็อร่อยโดยไม่ต้องใส่ผงชูรส ชื่ออะไรนะเขาเรียกว่าโนโนโตโตะน่ะ อายิโนโมโตะค่ะ คุณหญิงบอกชื่อผงชูรสยี่ห้อหนึ่ง ที่ผลิตโดยคนญี่ปุ่น แต่ชาวญี่ปุ่นเขาไม่นิยมใช้กัน นั่นแหละนั่นแหละ วัดนี้ไม่ต้องใช้โต๊ะที่ว่านั่น ใช้แต่โต๊ะสำหรับกินข้าว คนฟังพากันหัวเราะชอบใจที่ท่านมีอารมณ์ขัน ท่านรัฐมนตรีเคยผ่าตัดหรือเปล่า เห็นทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสกันทั่วหน้าแล้วท่านจึงเริ่มเรื่อง ไม่เคยครับหลวงพ่อ รัฐมนตรีรู้สึกแปลกใจ ว่าเหตุใดท่านจึงถามอย่างนี้ หรือว่าเขามีเคราะห์ แล้วอยากไหม อยากให้หมอผ่าตัดไหม ไม่อยากครับ ผมตั้งความปรารถนาไว้เลยว่าอย่าให้เจอเป็นอันขาด ผมกลัวครับ งั้นหรือ แต่ถ้าสมมตินะ สมมติว่าท่านจะต้องถูกผ่าตัด ถ้าท่านไม่ผ่าตัดต้องเสียชีวิตท่านจะเลือกเอาอย่างไหน ก็คงเลือกผ่าตัดละครับ ถ้ามันไม่มีทางอื่นที่ดีกว่าให้เลือก เอาละถ้าอย่างนั้นอาตมาจะสมมติต่อนะ สมมติว่าอาตมาเป็นหมอ ท่านเป็นคนไข้ อาการหนักต้องผ่าตัดจึงจะหาย มิฉะนั้นก็ต้องเสียชีวิต ท่านจะยอมให้อาตมาผ่าตัดหรือเปล่า ยอมครับรัฐมนตรีตอบ หากใจแอบคิดว่า หลวงพ่อจะมาไม้ไหนกันเนาะนี่ ยังไงยังไงก็คงไม่บอกคุณหญิงต่อหน้าเราเรื่องที่เรามีอีหนูหรอกนะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องของพระของเจ้า ไม่ต้องกลัวอาตมาไม่พูดเรื่องที่ท่านกำลังคิดอยู่หรอก เพราะมันเป็นเรื่องของท่านคนเดียว แต่เรื่องที่อาตมาจะพูดเนี่ย มันเกี่ยวกับคนอื่นๆด้วย ท่านสบายใจได้ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงพูดอย่างรู้ความคิดของอีกฝ่าย ถ้าอย่างนั้นกระผมนิมนต์ท่านลงมือได้เลยครับ รัฐมนตรีพูดอย่างรู้สึกโล่งใจ ท่านพระครูจึงพูดเป็นงานเป็นการว่า เจริญพรท่านรัฐมนตรีคุณหญิง และญาติโยมทุกท่านที่นั่งอยู่ในศาลาแห่งนี้ อาตมาซาบซึ้งใจยิ่งนัก ที่ท่านรัฐมนตรีและคณะมีจิตศรัทธา พากันมาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณรแห่งวัดป่ามะม่วงแห่งนี้ นับว่าทุกท่านมีจิตที่เป็นบุญเป็นกุศลน่าสรรเสริญ แต่ก็น่าเสียดายที่พวกท่านอุตส่าห์มาทำบุญแต่กลับไม่ได้บุญ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ล่ะครับ รัฐมนตรีถาม อาตมาก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ท่านทั้งหลายต้องถามตัวเอง ไม่ใช่ถามอาตมา ผู้ติดตามคนหนึ่งอยากทราบเหตุผลจึงพูดว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อขอรับ กระผมเป็นข้าราชการ จึงรู้แต่เรื่องราชการงานเมืองส่วนเรื่องบุญกุศลไม่ค่อยจะรู้สักเท่าไหร่ จึงขออาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อช่วยเมตตาแนะนำสั่งสอนกระผม และพวกพ้องด้วยเถอะครับ ท่านพระครูนึกในใจว่าเอคนนี้พูดเข้าที ท่าทางคงไปได้ไกล และจึงอธิบายให้พวกเขาฟังว่าการทำบุญที่ไม่ได้บุญก็คือการทำบุญที่ไม่รู้จักตัวเจตนา หรือที่เรียกว่าทำบุญเอาหน้า สักแต่ว่ามีศรัทธาแต่ไม่รู้ความเข้าใจที่แท้จริง เจตนาก็คือความตั้งใจบำเพ็ญบุญ ซึ่งต้องกระทำให้ครบถ้วนกระบวนการ ยกตัวอย่างการทำบุญที่ผ่านเมื่อครู่นี้อาตมามองเห็นแล้วว่า ท่านทั้งหลายมีแต่ศรัทธาเท่านั้น ถ้าว่าไม่มีความตั้งใจบำเพ็ญบุญ ต้องขอตำหนิกันตรงๆอย่างนี้แหละ ท่านรัฐมนตรีจะโกรธก็ตามใจอาตมาพูดด้วยความหวังดี ผมไม่โกรธหลวงพ่อหรอกครับ รัฐมนตรีพูดออกตัว ไม่โกรธหากไม่พอใจ เพราะตั้งแต่เป็นรัฐมนตรียังไม่เคยมีผู้ใดกล้าตำหนิเช่นนี้ มีแต่เขายกย่องสรรเสริญ แต่ถึงจะโกรธอาตมาก็ไม่ว่าหรอกนะ ยอมให้โกรธเพราะสิ่งที่อาตมาพูดนี้ จะไปเป็นประโยชน์ต่อท่านในภายภาคหน้า ท่านหยุดเว้นระยะนิดหนึ่ง และจึงพูดต่อว่าการที่ท่านกับคุณหญิงออกไปเดินเล่นทั้งที่พิธีกรรมยังไม่เสร็จสิ้นนั้น นับว่าท่านเสียประโยชน์อย่างมหาศาล ท่านทิ้งผู้ใต้บังคับบัญชาให้ช่วยกันถวายปัจจัยไทยธรรม แทนที่จะประเคนเองในฐานะเป็นเจ้าภาพ และเมื่อพระสงฆ์ยถาสัพพี ท่านจึงไม่ได้กรวดน้ำและรับพร ที่ถูกท่านจะต้องอยู่เมื่อพระว่ายะถา ท่านต้องอุทิศส่วนกุศลไปให้เปตชนหรือพวกเปรตที่เขาพากันมาคอยรับส่วนบุญ เปรตมีจริงเหรอครับ ผู้ติดตามคนหนึ่งถามขึ้น มีสิโยมคนที่ตายขณะที่จิตมีโลภะ ก็จะไปเกิดเป็นเปรต แล้วคนสมัยนี้ก็ไปเกิดเป็นเปรตกันมาก อย่าว่าแต่คนเลยพระเองก็เถอะ อาตมาเห็นไปเกิดเป็นเปรตอยู่หลายรูปแล้ว ในสมัยพุทธกาลก็มีพระเจ้าพิมพิสารถวายวัดเวรุวัน ให้ เป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา พวกญาติญาติของพระองค์ก็ไปเกิดเป็นเปรตก็พากันมาขอส่วนบุญ เหรอคะแม้ที่ฉันคิดว่าตัวพระเจ้าพิมพิสารไปเกิดเป็นเปรตซะอีก คุณหญิงพูดขึ้น จำได้คลับคล้ายคลับคลาว่าพระรูปหนึ่งเล่าให้ฟังอย่างนี้ พระองค์ไม่เกิดเป็นเปรตหรอกคุณหญิง ตอนที่พระองค์สวรรคตทรงได้โสดาปัตติผลแล้ว คนเป็นพระโสดาบันจะตัดอบายภูมิได้ ไม่ไปเกิดในนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานอย่างแน่นอน และเพราะเปรตมีจริงเวลาทำบุญเราจึงต้องอุทิศส่วนกุศลไปให้พวกเขา อาตมามักสอนญาติโยมเสมอๆว่า ยัตถาให้ผี สัพพีให้คน เพราะเมื่ออุทิศให้พวกเปตชนเสร็จ พระท่านก็จะให้พรคนด้วยการขึ้นว่าสัพพีติโยวิวัชชันตุ เมื่อพระว่าดังนี้ เราก็ต้องประนมมือขึ้นรับพรจากพระ บางคนพระขึ้นสัพพีแล้วยังกรวดน้ำอยู่เลย ทำอย่างนี้ถือว่าไม่ถูก คนที่รู้ก็จะตำหนิติเตียนเอาได้อาตมาเคยเห็นบ่อย โดยเฉพาะพวกคนใหญ่คนโตทั้งหลาย รวมทั้งผมด้วยครับ รัฐมนตรียอมรับอย่างน่าชื่นตาบานเพิ่งรู้ในสิ่งที่ไม่รู้มาก่อน ก็นี่แหละ อาตมาตั้งใจจะบอกท่านอยู่นี่ คราวหน้าคราวหลังจะได้ทำได้ถูกต้อง พวกญาติโยมก็เหมือนกัน ท่านว่าบรรดามิตรและคณะผู้ติดตาม เวลาที่พระให้พรแทนที่จะตั้งใจรับพรกลับนั่งคุยกันเสียงอึงคะนึงแข่งกับเสียงพระสวด แล้วอย่างนี้จะไปได้บุญอย่างไรจริงไหม ท่านถามสตรีผู้หนึ่ง จริงค่ะ สตรีผู้นั้นตอบอย่างสำนึกผิด หล่อนคิดว่าต่อแต่นี้ไป จะไม่ทำเช่นนั้นอีก นี่ถ้าหากท่านไม่บอกหล่อนก็คงไม่รู้ จึงนึกขอบคุณท่านอยู่ในใจ คิดว่าจะต้องนำสิ่งดีๆเหล่านี้ไปสอนลูกสอนหลานให้รู้บ้าง โยมเชื่อไหมว่า คนที่ทำบุญเป็นล้านๆแต่พอตายไปกลับไปตกนรก แบบนี้ก็ทำดีได้ชั่วนะสิคะหลวงพ่อ คุณหญิงขัดขึ้น ไม่ใช่หรอกคุณหญิง ทำดีต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่ว อันนี้เป็นสัจธรรม คนทำบุญเป็นล้านๆไม่เรียกว่าทำดีหรอคะหลวงพ่อ แม้ดิฉันชักงงแล้วล่ะค่ะ หลวงพ่อกรุณาอธิบายด้วยเถอะค่ะ อาตมากำลังจะอธิบายอยู่พอดี ญาติโยมทั้งหลาย การที่เราทำบุญไม่ได้บุญนั้นเป็นเพราะเราขาดเจตนาคือไม่ได้ตั้งใจอย่างแท้จริง สักแต่ว่าทำตามคนอื่นเขาที่เรียกว่าทำบุญเอาหน้า บางคนบริจาคเป็นล้านแต่ได้บุญน้อยกว่าคนบริจาค10 บาท เพราะคนหลังเขาเจตนาแรงกว่า ตัวเจตนาเนี่ยสำคัญที่สุดนะโยม เจตนาก็คือใจ พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ว่า เจตนาหรือใจนั้นน่ะเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการกระทำกรรม ดังมีพุทธพจน์รับรองว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐที่สุด สำเร็จแล้วแต่ใจ ถ้าบุคคลมีใจอันโทสะประทุษร้ายแล้ว กล่าวอยู่ก็ตามทำอยู่ก็ตาม ทุกข์ก็ย่อมตามบุคคลนั้นเพราะว่าทุจริตสามอย่างนั้น เหมือนล้อหมุนไปตามรอยเท้าโคผู้ลากเกวียนไปอยู่ฉะนั้น ถ้าบุคคลมีใจผ่องใส กล่าวอยู่ก็ตามทำอยู่ก็ตามสุขย่อมตามบุคคลนั้นเพราะสุจริตสามอย่าง เหมือนเงามีปกติตามไปฉะนั้น ญาติโยมเห็นแล้วใช่ไหมว่าเจตนาหรือใจนั้นน่ะมันสำคัญมาก คนทำบุญเป็นล้านๆแล้วตายไปตกนรกก็เพราะขาดเจตนาในการบำเพ็ญบุญ และตัวเขาก็ยังประกอบด้วยทุจริตสามอย่าง ไหนโยมผู้ชายลองบอกอาตมาสักคนหนึ่งสิว่า ทุจริตสามอย่างมีอะไรบ้าง ท่านไม่ถามรัฐมนตรีตรงๆ เพราะรู้ว่าฝ่ายนั้นตอบไม่ได้ บรรดาโยมผู้ชายที่นั่งอยู่ณที่นั้น พากันปิดปากเงียบ ท่านจึงถามโยมผู้หญิง หากก็ไม่มีผู้ใดตอบได้อีกเช่นกัน ท่านจึงตอบเสียเองว่า ทุจริตสามอย่างก็คือกายทุจริตวจีทุจริตแล้วก็มโนทุจริต ถ้าใครมีทุจริตสามอย่างนี้ต่อให้ทำบุญอีก100 ล้านก็ไปตกนรก หมายความว่าการทำทานที่ปราศจากศีล ไม่ได้บุญใช่ไหมครับ รัฐมนตรีเริ่มจะเข้าใจขึ้นมาบ้าง ถูกแล้วถ้าเรามีเงินมาก ทำทานเป็นล้านล้านแต่ไม่มีศีลสักข้อเดียวทานที่ทำนั้นก็เป็นหมันไม่ได้บุญแล้วก็ยังต้องไปตกนรกอีก สมมติว่ามีเศรษฐีคนหนึ่งบริจาคทานทุกวันวันละหลายหมื่น แต่เขาก็ยังฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดปดแล้วก็ดื่มสุราเมรัยแบบนี้เขาตายไปต้องตกนรก บรรดาผู้ที่นั่งอยู่ในศาลาพากันสะดุ้งสะเทือนเมื่อท่านพูดถึงศีล ต่างสำรวจตรวจสอบตัวเองว่าขาดไปกี่ข้อ คนที่มีจิตใจยุติธรรมสำรวจตัวเองอย่างตรงไปตรงมาก็ต้องยอมรับว่าตัวเขานั้นไม่มีศีลเลยสักข้อเดียว คนเป็นรัฐมนตรีก็สะดุ้งกับข้อประพฤติผิดในกามมากที่สุด ท่านพระครูเทศต่ออีกว่า ศีลก็เป็นเจตนาเหมือนกัน คือถ้าเรามีเจตนาว่าเรา จะต้องไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเรามีศีลครบทั้ง5ข้อเราก็ได้บุญแล้วได้มากกว่าการบริจาคทานเสียอีก หลวงพ่อครับถ้าอย่างนั้นคนที่ถือศีลอย่างเคร่งครัด แต่เขาไม่เคยบริจาคทานก็ได้บุญมากกว่าคนบริจาคทานแต่ไม่มีศีลใช่ไหมครับ ผู้ติดตามที่ท่านพระครูคิดว่าท่าทางจะไปได้ไกลถามขึ้น ถูกแล้ว แต่ถ้าจะให้บุญมากที่สุดก็ต้องได้ครบทั้งทานศีลภาวนา ที่เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ3ถ้าใครทำได้อย่างนี้ก็ถือว่าได้บุญมากที่สุด ภาวนาคืออะไรครับ หลวงพ่อพูดถึงทานและศีลผมก็พอเข้าใจแต่ภาวนาผมไม่เข้าใจครับว่าคืออะไร รัฐมนตรีถาม ภาวนาก็คือการอบรมจิต เช่นการเจริญสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐานเป็นต้น อาตมาเรียกสั้นๆว่ากรรมฐาน คำอธิบายของท่านพระครูทำให้คนเป็นรัฐมนตรีงุนงงหนักขึ้น เพราะจิตไม่เคยได้สัมผัสสิ่งที่เป็นนามธรรม รู้จักแต่รูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสที่น่าใคร่น่าพอใจเท่านั้น กรรมฐานคืออะไรครับหลวงพ่อ เขาถามอีก ถ้าท่านรัฐมนตรีอยากรู้จักกรรมฐานก็ต้องมาอยู่กับอาตมาสัก7 วัน มาเข้ากรรมฐานแล้วท่านจะรู้เองว่า กรรมฐานคืออะไร ถ้าให้อาตมาอธิบายด้วยคำพูดท่านก็จะยิ่งสงสัยใหญ่ ของอย่างนี้ต้องลงมือปฏิบัติถึงจะซาบซึ้ง มาได้ไหมล่ะ7 วันเท่านั้น คงไม่ได้หรอกครับหลวงพ่อ งานยุ่งมากคงปลีกเวลามาไม่ได้ เขาเอางานบังหน้า หากแท้จริงแล้วห่วงใยสาวน้อยหน้าอ่อนคนนั้นมากกว่า กำลังคลั่งไคล้ไหลหลง ไม่อยากจากพรากหล่อนไปแม้แต่ราตรีเดียว แต่ถ้าท่านตั้งใจจะมาจริงๆอาตมาว่าท่านมาได้ แต่ก็เอาเถอะไม่เป็นไรหรอก ลางเนื้อชอบลางยา เรื่องอย่างนี้บังคับเคี่ยวเข็นกันไม่ได้ บางคนนะอาตมาเห็นว่าเขาต้องเสียชีวิต แต่ถ้ามาเข้ากรรมฐานเขาก็มีทางรอดถึง 80% ก็ชวนมาเข้าแต่เขาก็ไม่ยอมมาก็เลยต้องกลับบ้านเก่า และผมมีเคราะห์หรือเปล่าครับหลวงพ่อ หากผมต้องเป็นอย่างนั้นบ้างผมก็จะปลีกเวลามาเข้ากรรมฐาน รัฐมนตรีพูดอย่างกลัวๆหากเขาตายลงไปในตอนนี้ แม่หนูหน้าหวานเนื้อนุ่มคนนั้นจะอยู่กับใคร ไม่มีหรอก ท่านอย่าตกใจ เอาไว้มีและอาตมาจะบอกให้รู้ นะคุณหญิงนะ ท่านหันไปพยักพเยิดกับคุณหญิง ค่ะหลวงพ่อ ภรรยารัฐมนตรีเอออวย หลวงพ่อคะ เทวดามีจริงไหมคะ ภรรยาของผู้ติดตามคนหนึ่งถามขึ้น ถ้าอยากรู้ว่ามีจริงหรือไม่ วันหน้าต้องมาคุยกันใหม่ ขืนคุยวันนี้อาตมาคงไม่ได้ไปเผาศพหรอกเรื่องมันยาว วันหน้ามาใหม่นะโยมนะ ค่ะหนูจะมาขอเข้ากรรมฐานด้วยค่ะ หล่อนพูดด้วยศรัทธาที่เปี่ยมล้นไปวัดไหนๆก็ไม่เคยศรัทธามากมายเหมือนมาวัดนี้ รู้อย่างนี้น่าจะมาเสียตั้งนานแล้ว หล่อนนึกเสียดายอยู่ในใจ